ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยและก็ขอบคุณอย่างแรง สำหรับเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน แนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก ธันวาคม เราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ เจ้านี้โซยุ สิบหน่วยสิบหน่วย สองสามสองสาม เจ้าโซยุก็แบ่งปันแนวทางสิบหน่วยสองตัวเป็นแนวทางสองกับสามแนวทางสองสาม ต่อไปครับเจ้านี้ชุดเดียวครับท่านชุดเดียวศรีสะเกษนะศรีสะเกษกันเองแบ่งปัน สองหกสี่สองหกสี่ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้เอ้ยคม แนวทางบนล่างแบบสี่ตัว หนึ่งหกเจ็ดแปดหนึ่งหกเจ็ดแปดนะสี่ตัว แนวทางบนล่าง อ.คมนะท่านอาคมอ.คมเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลย เจ้านี้ครับนะ ใบนี้สินโคราชแบ่งปันแนวทาง สี่เก้า สองสี่สามสองเก้าสามสี่เก้าสาม สี่สองเก้าสอง สี่สามเก้าสาม ใบนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางสินโคราช ไปต่อการเจ้านี้ครับท่านผู้ชม เจ้านี้ สี่ตัวบนล่างนะเจ้านี้ก็แบ่งปันสองสี่หกเจ็ด สองสี่หกเจ็ด เจ้านี้ก็ฝากแนวทาง บนล่างสี่ตัวเป็นแนวทางอีกหนึ่งใบด้วย ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณแนวทาง ไปต่อกันเจ้านี้ วินะท่านแบ่งปันแนวทางบนห้ารองเก้าสี่ คู่ตดห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้าเก้าสี่ ล่างห้ารองเก้าศูนย์คู่ล่าง ห้าศูนย์ห้าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งดับบนสอง ดับบนสองตัวเดียวไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางบนล่างสูงแบ่งปันหนึ่งสองหนึ่งสอง อดีตที่แล้วศูนย์หนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน หนึ่งสอง ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อไปเจ้านี้แนวทางสองตัว เจ้านี้ก็แบ่งปันหกสี่ สี่หก หนึ่งหกหกหนึ่งสองเก้าเก้าสองท่านรวมหกคู่ รวมหกคู่เป็นแนวทาง ไปต่อกันครับใบนี้ ใบนี้ แบ่งปันแนวทางห้าแปด แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสองแปดศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดห้าสองห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะท่าน รวมสิบสามชุดเป็นแนวทาง ไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางอีสานใต้นะแนวทางบนล่าง เจ้าของแนวทางก็แบ่งปัน คู่สองเจ็ด สองแปด สามเจ็ดสามแปดสองเจ็ดสามเจ็ดสองแปดสามแปด สี่ชุดนะท่านสี่ชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่ แบ่งปัน ไปต่อกันเจ้านี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางเนตรแบ่งปันเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์หก เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปด เจ็ดสองนะท่านที่จริงก็หลายชุดนะเก็บหน้าจอครับท่านเจ้านี้ เนตร ไปต่อกันเลยเจ้านี้เอ้ยไผ่สีทอง ดับสอนวบุญนะท่านดับสาม ดับสามตัวเดียว ยังไงก็ขอขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชุดเต็นบนล่างเจ้านี้ก็แบ่งปัน สาม สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า ห้า แปด ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้ากระทานแนวทางบนล่าง ไปต่อการเจ้านี้สูง แบ่งปัน คู่หนึ่งสองหนึ่งสี่หกสองหกสาม แปดห้าแปดสองแปดหนึ่งหกสี่ ศูนย์หนึ่งสองศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหกสองหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หกสอง ศูนย์แปดสองหนึ่งหกสามหนึ่งแปดห้าศูนย์หกสามศูนย์แปดห้าหนึ่งหกสี่เจ็ดหนึ่งสอง ศูนย์หกสี่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งแปดสองเจ็ดแปดห้า ต่อไปครับเจ้านี้หยีน หยีนนิรนาม แบ่งปันทานบอลอเจ็บกับเก้าคู่ คู่ โทษที ชุดศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดเก้าเจ็ดศูนย์สอง สองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าห้าห้าเจ็ดเจ็ด ก็ขอบคุณ สำหรับข้อมูลไปต่อกันเลยเจ้านี้เอ้ยศรีสะเกษกันเองนะท่าน แนวทางชุดสามตัวแล้วก็สองตัวชุดเดียวแนวทางหลักอร้อยนะ แล้วก็คู่บนล่างนะท่านคู่บนล่างเนาะ เก็บหน้าจอครับท่านหลักร้อยสามสองศูนย์ แล้วก็ชุดสามตัวสองตัวแล้วก็ชุดเดียวด้วยครับท่านนะขอบคุณมากไปต่อการเจ้านี้ เจ้านี้ก็แบ่งปันทาน บนแบบสามตัววิ่งนะท่านห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ห้า อดีตที่แล้วสองเจ็ดเก้านะอดีตที่แล้วสองเจ็ดเก้าก็ผ่านเจ็ดพันเก้าในท่านใหม่นี้ครับก็แบ่งปันห้าศูนย์ห้า สามตัวทุกที่สองตัวนะท่านชนห้าก็สองตัวครับนะ ไปต่อกันเจ้านี้เอ้ยไผ่สีทองแนวทางดับล่าง ตัวเดียวดับสี่ เจ้าไผ่สีทองก็แบ่งปันนะท่านดับล่างอีกหนึ่งใบนะท่านดับสี่ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากขอบคุณอย่างแรงสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจด้วยขอบคุณมากก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจจริงๆ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะท่านนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจกำลังเจอให้เอ็กมินด้วยครับท่าน ก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็เจอกันคลิปต่อไปครับท่าน